สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องวันนี้มาเฮ็ด นี่ครับทอดปลาทูเค็ม หรือปลาทูหอมปลาทูเค็มปลาทูหอม แล้วก็เฮ็ดลาบ ลาบหมูสามชั้น อันนี้เราเอาหมูสามชั้นไปต้มก่อนครับพี่น้อง ต้มให้สุกจักหน่อย แล้วก็สิมาลวนใส่กับเครื่องเนี่ยครับ เครื่องก็จะมีเนี่ย หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูครับ แล้วก็ต้นหอมมะนาว แต่บางส่วนก็สิเอาไปใส่กับ ทอดปลาทูเค็มทอดปลาทูหอมเอา เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปครับ โอเคครับเราใส่ น้ำมันพืชก่อน ใส่นิดเดียวนะเพราะหมูมีความมันอยู่แล้ว ใส่เพื่อ เจียวกระเทียมให้หอม กระเทียมกับใบมะกรูดให้หอม กระเทียมใบมะกรูดลงเลย รวนกระเทียมกับใบมะกรูดพอเหลืองๆแล้วก็ นี่เลยครับหมูสามชั้นเราลงไปรวน เอาให้มันหอมแค่นั้นข้าวหมูนี่ก็น่าจะสุก มา นิดหนึ่งละ ลาบหมูสามชั้นนะ ลองทำดูครับ แซ่บ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ หอม ใส่กระเทียมใบมะกรูด พอรวนเข้าที่แล้วก็ ปิดไฟ แล้วก็รอให้หมูเย็นสักพักนะครับแล้วค่อยมาปรุง ใส่ข้าวคั่วพริกป่น ปิดไฟก่อนครับ นะครับ ให้มันเย็นสักหน่อยพี่น้องแล้วก็ใส่นี่เลยบัดนี้ คือลาบบ้านเฮาละครับ พริกป่น พริกป่นนิดนึงแล้วก็ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เราก็คั่วเองนะ ใช้ข้าวเหนียวคั่ว หอมๆพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ ใส่นี่พริก ซอยที่เราซอยไว้ครับ ซอยน้อยๆพวกนี้เสียไว้กับทอดปลาทูเค็ม กับนี้ไอ ใส่ปลาทูเค็มพวกนี้ก็ใส่ในลาบนิดนึง แล้วก็ต้นหอมครับ ขาดไม่ได้เลยมะนาว มะนาวนิดนึง ชิมเบื้องต้นครับ แล้วก็มีน้ำปลาด้วย บ่ใส่ปลาแดกเลยครับสูตรนุ่มนาโซ่ตัวนี้บ่ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาจักหน่อย อ่ะชิมเบิ้งครับ อืมขาดส้มอ่ะ เอามะนาวอีกสักหน่อย มะนาวอีกนิดนึงกำลังดีเลยครับ พอพอ นี่ครับ เห็นแล้วครับ ลาบหมูสามชั้น สูตรนุ่มนาโซ่แซ่บๆ เสร็จจากนี้ก็สิเป็น ทอดปลาทูเค็มได้พี่น้อง เมนูวันนี้มีสองเมนู อ่าครับ นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาบหมูสามชั้นพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นทอด ปลาทูเค็มปลาทูหอมนี่แหละครับ แซ่บๆครับสูตรนุ่มนาโซ่ รอติดตามครับ ติดไฟก่อนพี่น้อง เก้าครับใส่น้ำมันมา ทอดปลาทู นี่เลยครับอ่าทอดปลาทู เป็นปลาทูหอมครับ ปลาทูหอมปลาทูเค็มครับ สูตรหนุ่มนาโซ่ก็จะใส่นี่เลยครับ หอมแดงครับ หอมแดงพริกซอย ลงเลยครับ เพิ่มความนัวอีกนิดนึงครับหนุ่มนาโซ่ก็จะเพิ่มชูรสอีกนิดนึง ความนัว วิธีการทอดปลาทู ปลาทูเค็มนะครับไม่ใช่ ปลาทูนึ่งปกติ ปลาทูหอมปลาทูเค็ม อร่อย ใส่พริก แล้วก็หอม เจียวลงไปด้วยกัน กลิ่นหอมนี่โอ แตกบ้านเนี่ยรอมาเลยฮะ รอกระทืบ หนุ่มนาโซ่อยู่ในหอพักนะฮะ แต่หอมจริงครับหอม หอมกลิ่นพริกกลิ่นหอมแดง โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่จานกันเลยครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เอาน้ำมันออกนี่ นี่เลยครับ อืม พริกกับ หอมเจียวครับ โอ้หอมแซ่บพี่น้อง น้ำมันเราไม่เอานะฮะ ทิ้งออกไปเลย กับนี่เลย ข้าวเหนียวหนุ่มนาโซ่ นึ่งมาร้อนๆมามาพี่น้องกินข้าวนำกัน ก็จะต้องนี่เลยครับบีบมะนาวนิดนึง จวดนิดนึงโอเคครับผม แซ่บ อย่าใส่หลายอย่าใส่หลายมะนาวมันสีส้ม นะจำจำจำ กลิ่นหอมหอม อืม แซ่บมากครับอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ